ว้ายหนูจ๋าแมตช์นี้เนี่ยเตียวเซียนก็คือเป็นแม่เอลซ่ามาเองหล่นดูหนังไม่หวั่นแม้คลิกซี่หรือเทนจะถาโถมเข้ามาเพียงแค่ใช้พลังน้ำแข็งทุกคนก็คิดหมดสมแล้วก็ที่เป็นตัวแม่อะคิดดูนี่ขนาดแบทแมนกับเทนจะเข้ามาลวงนะจ๊ะเจอแม่กด ulti ผมใช้ flicker ย่อหลบ ulti ของเทนแถมยังปิดคิวแบทแมนที่กัดจะเข้ามาลวงได้ซะอีกอู้หูโคตรเท่แน่นอนจะหนูในเมื่อเรามี mage ที่ดีแถมยังเดินเกมได้โอเคเกมนี้ไม่ควรจะชนะแบบ so easy ใช่ไหมจ๊ะถ้าว่าไงกลายเป็นว่าขนาดเราได้ God Slayer ตัวนี้แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่าเราดันได้เพียงแค่ป้อมกลางแล้วก็ป้อมบนของเขาเท่านั้นอ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ทีนี้ก็ถึงเวลาที่ God Slayer ตัวที่2เกิดแล้วทีแรกพวกเราก็โซนพื้นที่ยังไม่กล้าเปิดกระทั่งอยู่ดีๆไบรท์ที่ขึ้นไปอยู่เลนบนก็ปรากฏอยู่ท่ามกลางวงตีนของฝั่งตรงข้ามแต่แม้ไบรท์จะขิดไปแต่ข้อมูลที่เขาทิ้งเอาไว้ให้ก็เป็นอะไรที่เลิศมากเพราะว่าทีมพวกเจก็ได้ฉวยโอกาสที่พวกเขาไปออกกันอยู่ข้างบนเอา God Slayer ตัวนี้มาเป็นของตัวเองพอได้ God แล้วเราก็รีบกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะกัน creep ไม่ให้เข้าป้อมในขณะที่นาครอสแย่งไปดันเลนล่างที่เหลืออยู่แค่ป้อมสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าฮายาเตะที่ได้ God Slayer มาเมื่อกี้เนี่ยก็ปล่อย God Slayer ที่เลนบนแต่พอปล่อยไปแล้วกลายเป็นว่าไม่มีใครมาเคลียร์ creep เลนกลางเลยสุดท้ายป้อมเลนกลางก็แตกฟรีแค่นี้ยังไม่พอเพราะหนุ่มนาครอสที่ไปพยายามดันเลนล่างกลับกลายเป็นว่าเขาถูกยำตีนของอีกฝั่งตายไปซะอย่างนั้นเอานาครอสทำไมไม่ถอยวะแล้วทีนี้เอาไงดีล่ะมาเดินต่อไปพร้อมกับ God Slayer ดีไหมเจกับ mage เนี่ยก็เลยเกาะติดกันแน่นอนนางคลิกซี่พยายามจะเข้ามาก่อกวนแต่ก็ถูกพวกเจขับไล่ไปและแล้วในช็อตตรงนี้เองขณะที่พวกเจเนี่ยกำลังจะมาเคลียร์กลางเพื่อที่จะเดินขึ้นไปกับ God Slayer ที่ขึ้นไปเลนบนที่เลนล่างนั้นไบรท์คุงก็เดินเข้าไปในพุ่มก่อนที่จะมีฮายาเตะตามมาแล้วก็กลายเป็นว่าไบรท์คุงเข้าไปอยู่กลางวงตีนอีกครั้งและแล้วเท่านั้นที่เพิ่งเกิดมาได้ไม่นานเท่าไหร่นางก็ได้กลับบ่อไปอีกครั้งยังดีที่ฮายาเตะหนีทันทว่าความบรรลัยนี้มันก็มากพอที่จะทำให้พวกเราจะต้องสูญเสีย God Slayer ตัวนี้ไปแบบเปล่าประโยชน์อีกแล้วแต่ก็นับว่ายังดีที่ทีมโพเจก็สามารถดันป้อมล่างของพวกเขาแตกกลายเป็นว่าป้อมของพวกเขาแตก3ทางแถมด้วยความที่ wave creep มันสูงแล้วโดยที่ timing นี้มันเป็นเวลาที่ God Slayer ตัวที่3กำลังจะเกิด perfect ขนาดนี้เจ๊ก็บอกทุกคนเลยว่าเดี๋ยวโซนให้เฮรีบมาเอา God Slayer ได้เร็วและในอึดใจของการรอคอยนั้นอยู่ดีๆคิวเลนก็โผล่มาจากไหนไม่รู้โดนเจ๊เปิด ulti แต่นางก็เฉลไปได้แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นฮายาเตะปิดคิวไปอยู่ดีและแน่นอนจ้าจังหวะสวยงามขนาดนี้ฝั่งตรงข้ามกำลังวุ่นอยู่กับการเคลียร์ creep ทีมพวกเจ๊จึงเข้าตี God Slayer ก่อนที่จะได้มันมาอย่างง่ายดายโอ้โห God ตัวที่3แล้วควรจบได้แล้วปะล่ะว่าแล้วพวกเราก็เรียกรวมพลเลยจ้าว่าก่อนที่ God Slayer จะเดินมาถึงก็เกิด fight ขึ้นโดยแบทแมนกะจะเข้ามาล้วงเตียวเซียนและถูก ulti เจยกและแม้นางจะมีเกราะเกิดแต่เมื่อเกิดขึ้นมาอีกครั้งนางก็ยังขิดอยู่ดีเสียดายอยู่อย่างเดียวคือตรงนี้เตียวเซียนเสีย ulti ไปแล้วฝั่งนางเทนก็รีบเข้ามาเปิด ulti ตีใส่พวกเจ อายาเตะเองกระโดดเข้าไปรำแต่ก็ถูกเทน stun แม้ว่านางจะมีเคียวป้องกันตายก็หนีไม่พ้นขิดอยู่ดี โอ้โหบอกเลยหนูจังหวะนี้โคตรนัวมาก ดีที่ไบรท์เปิด ulti เข้ามาก่อนที่จะเก็บทั้งเทนแล้วก็ถอนไปได้เป็น double kill ทั้งหมดทั้งมวลนี้ขอให้หนูดูที่นาครอสนางทำอะไรวะ เดินเข้าไปและสุดท้ายก็ไม่ได้ตีป้อมแถมยังขิดเพราะ ulti ของคลิกซี่อีกมาทีนี้ตายกันหมดเลยเจ๊เองก็กำลังจะถูกป้อมยิงตาย แน่นอนในจังหวะนั้นในหัวของเจ๊มีแต่คำว่า what the fuck แต่กลับกลายเป็นว่าในวินาทีวิกฤตวีรบุรุษขี่ม้าขาวกลับกลายเป็นก็อตสเลเยอร์คุงที่ยังคงขมีขมันตีป้อมใหญ่ของพวกเขาไปแบบตั้งหน้าตั้งตามากและเชื่อแล้วจ้าในที่สุดทีมโมเจก็สามารถขึ้นมาใหญ่พวกเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปในที่สุด oh my god ขอบคุณมากเลยก็อตสเลเยอร์คุงถ้าไม่ได้นายแล้วก็แมตช์นี้ฉันต้องนั่งร้องไห้แน่เลย เจ๊ละสงสัยว่าทำไมแมตช์มันถึงได้ยืดเยื้อขนาดนี้ทั้งที่ควรจะจบตั้งแต่ได้ก็อตสเลเยอร์ตัวแรกไปแล้วและในที่สุดเจ๊ก็ได้คำตอบเมื่อเปิดมาถึงหน้านี้แล้วพบว่าที่ผ่านมานาครอส AFK โอ้พระเจ้าหนังนาครอสออกไปตั้งแต่เมื่อไหรถึงว่าทำไมเรียกรวมไม่เคยรวมแถมจังหวะจะจบป้อมเมื่อกี้ยังไปยืนอยู่หน้าป้อมเฉยๆแล้วก็ถูกคลิกซี่ปิดไปแบบงงๆนางนาครอสล่อนไปไหนแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ได้อยากรู้เราว่าเกมนี้ชนะแต่ถ้าเมื่อกี้ไม่ชนะแล้วก็เราจะต้องเจอแบบนี้นางนาครอส